ไปครับกดเลยกดแช่ไว้เลย กดเลยขึ้นได้ขึ้นได้กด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  กดอีกกดอีก ช้าไปครับกดอีก ไม่ขึ้นแล้วครับ ต้องซัดครับ แรงอีกแรงอีกแรงอีก ดูมือดูมือดูมือ โอเคโอเค กดกดกดไว้กดกด อีกอีกกดไว้นะกดไว้นะ กดไว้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  กดไว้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 พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายกดไว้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 โอเคพวงมาลัยขวา กดไว้กดไว้ ไหลแล้วไหลแล้วกดไว้นะกดไว้กดไว้ไป ไปไปไปเอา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  กดไว้กดไว้อย่าปล่อยอย่าปล่อยกดกดกด นั่นละนั่นละ ไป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 ช็อตเดียวเลยเด้อนั่นน่ะ ไปไป